อ่าก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ซึ่งก็กลับมาอยู่กับช่องเดิมเนาะ Hi I'm Gunny นะครับ ก็ วันนี้เนาะฮะก็มาอยู่กับ map ที่มีชื่อว่า Forsaken นั่นเองนะ เป็น map ที่ทั้งต้องทำภารกิจแล้วก็หนีนั่นเองนะ ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวเนี่ยตอนนี้ผมก็แต่งตัวเป็นอีลอตในเวอร์ชันไนยันอยู่นะ แต่คือ พอดีเงินไม่ค่อยถึงนะฮะ ก็เลยเออไม่ได้ซื้อหมวกมาเนาะ เออนะครับ มาเริ่มกันเลยก็ได้ อ่ะ ตอนนี้ฆาตกรเป็นเจสันเนาะ ก็เราจะเล่นกันสักประมาณ สามสี่ ตานะฮะ ระหว่างนี้ผมก็จะพยายามวิ่งแล้วก็จะคอยโยนพิซซ่าให้เพื่อนกินนะครับ ก็คือพอโยนแล้วเลือดเลือดเขาจะเด้งขึ้นนะ ครับ แล้วก็ไอ้ rush ไอ้ rush hour เนี่ยก็คือเป็นการที่แบบ เวลาเราอะกดแล้วใช่ไหม ก็มันจะทำให้แบบเราตัวเราวิ่งเร็วขึ้น ก็คือมี boost speed เพิ่มขึ้นนั่นแหละ ก็ อืม มาทำ generator อะไรก็ได้ ถึงจะทำไม่ค่อยเก่งก็ตาม ขอโทษที่ขอโทษที่ทำไม่ค่อยเก่งเนี่ยไปต่อวะ โอ้ยมีคนเสียชีวิตเป็นที่เรียบร้อยนะ คนที่ชื่อว่าชานส์นะเขาเล่นตัวชานส์นะ มันมีเพื่อนมาช่วยผมปะเนี่ย ไม่มีเลย โอ้กำแล้วไง อาจจะเงียบๆนิดนึงนะ พอดีตั้งใจเล่นนะครับ แล้วก็ฉากไหนที่แบบ ยังไงอะพูดยังไงอะ ที่มันต้องจำเป็นต้องหนีผมก็จะหนีนะ โอ้อะไรวะ โคตรยาก เดี๋ยวเขาซูมใหม่ เผื่อมันได้เดี๋ยวอันเดิม โอ้อ๋อคนละอัน ได้อยู่ได้อยู่ อันนี้ก็ ไหนวะ นี่อ่ะ นี้ ห้ากับเจ็ดอันนี้ก็สี่ สี่กับหก สี่หกอันนี้เอ้ยอันมันติดห้าขวางห้า ติด อันนี้ก็ติด ติดกัน อ่ะ เสร็จ อ่ะ เรียบร้อย เอาทำทำนานไปจนชนะเลยเนี่ย มา เดี๋ยวสักพักก็จะเริ่มตาที่สองแล้วก็ประมาณสี่สามสามสิบวิกว่านิดๆนะครับ ก็ อาจจะเห็นว่ามันนานนะ แต่ว่าเดี๋ยวตัดออกก่อน เดี๋ยวมันก็จะสั้นลงนะ เพราะว่าผมคือคือผมก็มีเพื่อนผมที่เขาคอยตัดต่อให้อยู่นะฮะ ก็ ก็มาลองเล่นดูเนาะ ก็ ของในตัวก็จะมีเป็นพวกนี้นะครับ ก็จะเป็นพวกพวกนี้แหละ เออ เป็นแบบนูเป็นอีลอตเป็นพวกวิวโนแมนนะ แต่ว่าเดี๋ยว เดี๋ยวนะครับ ขอเดี๋ยวนะ เอาไม่ทัน เออไม่เป็นไร เดี๋ยวเดี๋ยวผมเล่นเป็นอีลอตอีกสักตาหนึ่งก็ได้ แล้วต่อไปนะ อีกสองตาเราจะเล่นเป็นตัวที่มีชื่อ Builderman นะครับ Builderman ก็คือเป็นตัวที่ เป็นสาย support เหมือนอีลอตเลยนะครับ แต่ว่าจะเป็นตัวที่เราสามารถสร้างป้อมปืน แล้วก็จะสร้างเป็น เออเขาเรียกว่าอะไร ที่ปั๊มเลือดได้ เออ ใช่ ที่ปั๊มเลือด ก็ก็จะมีเลือด เก้าสิบ นะครับ เอาเรียบร้อยอ่ะเพื่อนกินเรียบร้อยอ่ะตายไหมเอาไม่ตายเอาชิบหายแล้วกู ขอโทษที่มีคำหยาบนะครับ เจ็บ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 ช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยอ่ะ เจ็บเจ็บมากเจ็บมาก เออแตก อ่ะไม่เป็นไรตายก็ถือว่าเราได้มาอธิบาย skill ของเจ้าอีลอตเนาะกับยูโนแมนนะครับสี่นาทีก็ทันอยู่นะ ก็เจ้าอีลอตนะครับก็ขออธิบายทีละตัวก่อนนะอันนี้ผมมีใส่ skin เป็นนายยันเนาะ ก็จะเป็นเนี่ยระดับความยากอยู่ที่สองเลือดหกสิบ regular speed ก็คือความเร็วทั่วไปอยู่ที่สิบสอง แล้วก็เวลาตอบที่เราวิ่งก็จะเสียพลังงานแล้วก็จะเป็น sprinting speed อยู่ที่ยี่สิบสี่ก็คือคูณสองจากเดิมเนาะ แล้วก็ max stamina ก็คือ ตอนเราวิ่งอ่ะเราจะแบบวิ่งได้แบบมีพลังงานมีหลอดพลังงานก็คือหนึ่งร้อย stamina loss per sec ก็คือ เวลาเราวิ่งนะครับก็จะเสียพลังงานไปวิละสิบเนาะ แล้วก็เวลาแบบเราหยุดวิ่งเราก็จะได้พลังงานกลับมาวิละยี่สิบนะครับ skill แรก order up ก็คือเป็นการที่ เอ่อยังไงวะ พิซซ่าพิซซ่าพิซซ่าอ่ะอ่ะไม่ใช่อ๋อพูดผิดอ่ะอันนี้ Pizza Throw นะครับเป็นการที่เราเนี่ยจะ เจ้าอีลอสนะจะจะทำการหรือว่าตัวเราเนี่ยแหละจะโยนเจ้าพิซซ่าหรือว่าของเราไปเนาะก็คือ ไปไปให้เพื่อนกินนะครับแล้วก็เพื่อนเพื่อนคนที่กินเนี่ยเขาก็จะได้เลือดเพิ่มสามสิบห้านะครับ แล้วก็ถ้าเกิดไม่มีใครกินเนี่ยมันมันก็จะหายไปเองของมัน อ่าเมื่อครบยี่สิบห้าวินาทีเนาะ ต่อไปนะครับก็คือตอนอ่าลืมบอกว่าอันเนี้ยคือ cooldown สี่สิบห้านะครับ แล้วก็อีลอตเนี่ยไม่สามารถฮิวตัวเองได้นะคือแบบไม่ไม่สามารถฮิวด้วยการปาพิซซ่าเข้าปากตัวเองได้เลยนะ แล้วก็ ก็คือ คือถ้าเกิดมีแบบอีลอตสองคนอ่ะเหมือนเหมือนเรากับอีกอีกคนหนึ่งอ่ะ แล้วแล้วถ้าเกิดเขาโยนแบบ พิซซ่ามาให้เรานะแต่ว่าถ้าเกิดเรากินอ่ะเราก็จะมีเปอร์เซ็นต์ less ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ less healing ก็คืออาจจะในแนวว่าได้เลือดช้าหรือว่าได้เลือดน้อยกว่า ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะ ต่อไป the healing effect is is decreased by additional อ่า อู้แต่แต่แต่คือปกติคือคนเขาจะถ้าเกิดเขาเล่นอีลอตเนี่ยเขาจะหาเซิร์ฟเนาะที่แบบ ที่มันไม่มีอีลอตตัวอื่นเล่นด้วยนะครับมันก็เลยจะ ทำให้แบบมันง่ายมันคือคือถ้าเกิดกินกินของพวกตัวเองมันก็จะลดน้อยลง Rush Hour ก็คือทำให้เราเนี่ย cooldown สามสิบวิใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งเกมแล้วก็ทำให้แบบ อ่า เดเกตสปีอ๋อทำให้เราเนี่ยมีเวลามีเวลาหนีทั้งหมดประมาณ สามสี่ วินี่แหละ แล้วเราก็จะได้ boost speed สาม สาม สามวินาทีเนาะก็คือใช้หนีอะไรพูดง่ายๆบิวโนแมนบิวโนแมนอันนี้ใส่เป็น skill บีซอสนะบีซอสบีซอสป่ะวะ ใช่แหละ อันนี้นะครับ dispenser construction ก็คือเป็นการที่เราจะสร้างเครื่องปั๊มเลือดมานะครับ เลือดเนี่ยอยู่ไอเครื่องปั๊มเลือดเนี่ยอยู่ได้มีเลือดอยู่ที่สิบห้า แล้วแล้วเวลา แล้วเราก็จะแบบแล้วเราแล้วเครื่องนี้ก็จะอยู่ฮิลได้ทั้งหมด สิบหก stud ต่อหนึ่ง เอช พี เนาะ อันนี้เป็นเครื่องนะก็จะยิง ก็จะเลือดอยู่ที่สามสิบแล้วก็จะคอยยิงเจ้านักฆ่านะครับ เรา cutscene อ่ะต่อมา sentry นะครับอ่ะพูดง่ายก็คือป้อมปืนคือ sentry ก็จะเวลาแบบนักฆ่าไม้ใกล้เครื่องเนี่ย เครื่องก็ทำการยิงเนาะ ไม่ไม่ใช่ยิงสิ มันก็จะยิงแบบทำให้ เลือดเอ่อไม่ดิทำให้เดินน้อยลงเดินช้าลงสองเออก็คือ slow สอง แล้วก็สามารถพังถูกพังได้นะครับ โดยพวก killer นั่นแหละ โอเคโอเคก่อนนะครับ ก็เมื่อกี้ก็มีคนเล่นเป็นจอห์นโดเนาะแต่ว่าเซิร์ฟนี้เขาไม่ค่อยทำ gen เจ้าเครื่อง generator เท่าไหร่นะ ก็ไม่รู้ทำไมเขานะครับ แล้วก็ผมก็จะขอไม่เต้นหรือว่าเปิดเสียงอะไรนั้น ก็เดี๋ยวมาติดลิขสิทธิ์ผมก็ขี้เกียจแก้อีกนะ อืม นะครับ มามาเดี๋ยวใส่เป็น Builder Man ก่อนนะครับ อ่ะ ใส่ทัน อ่ะ รอบนี้ใส่ทันเว้ย อืม เจสันอีกครั้งหนึ่งเนาะ เจสันนี่มาสองรอบอะครับ อาจจะเป็นการที่ฆาตกรมันตัวฟรีด้วยแหละ เนาะ อย่างแรกเราสร้าง sentry นะครับ sentry ก็จะเป็นป้อมปืนเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็น เอ้า ตัวนี้มันสร้างถูกสร้างไปแล้วไม่เลย สร้างตรงนี้ก็ได้ เป็น dispenser นะ เป็นเครื่องปั๊มเลือดนะ ก็ถ้าเกิดใครอยู่ในสีเหลืองๆก็จะเป็นก็จะเป็นอย่างนั้น ก็มันจะหิวเลือดนี่แหละ นะครับ ตอนนี้ก็สร้างฐานทัศน์ไว้แล้วนิดนึงนะ ฐานทัศน์ก็จะมีเลือด ถ้าเกิดบวกรวมกันได้เป็นสี่สิบห้าแหละ แต่ไม่ค่อยทราบนะครับว่า ฆาตกรป่ะนะใช่ปะ อันนั้นฆาตกรอยู่นู่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลากกันมาก่อน เอ้ามันมันมันยืนเออโอ้โอ้ โดนกับดักเพื่อน โดนกับดักเพื่อน เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะลากกันมาเนี่ย เนี่ยเห็นเห็นเห็นวงฆาตกรแล้วครับ ลากลากกันมาเลย นี่นี่มันเปิดมันเปิดโหมดแล้ว มันยิงอยู่นะ ก็ฆาตกรที่โดนยิงก็จะได้รับโหมด ก็คือทำให้ อ่าฆาตกรเนี่ยได้รับ slowness สองก็คือทำให้ฆาตกรนะฮะ วิ่งช้าลงขั้นสองนั่นเองนะ มันบอกมันทีมอะไรของมันอะฮะมันทีมอะไร ฮะฮะอะไรอะ เบื่ออัมชายก็คือมันเหนื่อยแล้วอ่ะ โอเค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวสร้างเครื่องกวนมันก่อน เอาชิลฉันจะฉันจะอยู่นิ่งๆจริงเปล่าจริงเปล่าจริงเปล่า อุ้ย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  จริงปะเนี่ยจริงปะเนี่ยโอ้ยโดนละโดนละ ดูสต็อป หยุดสักที ขออนุญาตตามเลือดอันหนึ่งนะครับเดี๋ยวจะวิ่งตามฆาตกรไปให้ ไปเลยก็ได้มันไม่น่าตีละ อามาชิลกายฉันเป็นคนชิวๆแล้วเมื่อกี้อ่ะแล้วเมื่อกี้อ่ะ อืม ว่ามันชิวจริงเว้ย เอออ้าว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 นี่เหรอครับคือชิล ทันพอดี ก็รอดชีวิตแล้วก็ได้เงินสี่สิบเหรียญนะ นะครับ ก็ประมาณนี้เนาะอืม ผมจะอัดวิดีโอใช่ไหม นะครับ เดี๋ยวคราวนี้เล่นเป็นสเก็ตลี่ก็ได้นะฮะสเก็ตลี่เอาใส่ไงวะอ๋อนี่นี่สเก็ตลี่สเก็ตลี่สเก็ตลี่ไม่มี skin นะขอขอช้อปปิ้งก่อนทันไหมนี่ ทันไหมนี่ ทันไหมทันไหม ทันไหม ทันไหมทันไหมอ่ะทันด้วยอ่ะ เรียกเรียกสุ่มๆ skin มาเฉยผมผมไม่ได้ซีเรียสอะไรมากนะ หนึ่ง x หนึ่ง x หนึ่ง x ตัวนี้เล่นยากนะแต่ว่าเล่นสเก็ตตี้ก็น่าจะง่ายอยู่อะ เลือดมีหนึ่งร้อยนะครับแล้วก็มีพลังงานหนึ่งร้อยเช่นเดียวกัน เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้เพื่อนมัน ทำวันนี้ไปก่อน เดี๋ยวคอยคุ้มกันเพื่อนก็ได้ไอ ไอ สกิล slash นะก็คือทำให้ฆาตกรเนี่ย stun สักพักหนึ่งเนาะ แล้วก็ Fried Chicken ก็คือเพิ่มเลือดให้ตัวเองนะมันก็คือพูดง่ายคือมันจะกินไก่กันแหละมันได้ไก่ติดอยู่ในกระเป๋านะครับ แต่ไม่ทราบเลยนะครับว่าตอนนี้ฆาตกรอยู่ไหนน่าจะอยู่ข้างล่างเนาะ เดี๋ยวคอยดูนะเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมผมผมเก็บกล่องยามาก่อน โอ้โหเสียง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 ใกล้ๆเสียงใกล้ๆ มันใกล้มากใกล้มาก ขอขึ้นไปข้างบนสักพักนะครับ ตอนนี้มีเพื่อนซ่อมอยู่โอเค จะขอไม่ซ่อมจะขอคุ้มกันเพื่อนแทนนะอุ้ยฆาตกรอยู่นู่นแล้ว แต่ถ้าเกิดเพื่อนวางกับดักแล้วฆาตกรสตันตอนไหนผมจะเข้าไปเลยนะ ไม่โดนเว้ยไม่โดนเว้ย มันมาแล้ว เรียบร้อย เออเจ็บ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  ก็จะติดสถานะ poison แล้วก็ glitch นะครับ ก็คือติดพิษแล้วก็จะติดสถานะเอ่อยังไงวุ่นวายอ่ะไม่ไม่ใช่วุ่นวายสิติดสถานะพูดยังไงเดีย เอาเพื่อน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 เอาไป เพื่อนเอาไปสิ เดี๋ยวของเพื่อนก่อน อ่าเพื่อนเพื่อนเพื่อนได้ของละพันพันเลยพันเลย อ่าเดี๋ยวเพื่อนก็น่าจะเพื่อนอ่ะเลือดเด้งขึ้นละอ่ะ ได้ได้อยู่นะ จะคอยฟังเสียงตอนนี้มีผู้เสียชีวิตไปแล้วนะครับสองคนนั่นหนึ่งก็คือสเกลลี่ กับทูไทม์เนาะ รหัสนี้ add มาได้นะครับแต่ว่าอีกรหัสหนึ่งผมยังไม่ค่อยยังยังไม่อยากเปิดให้ add นะ นะครับ ก็หวังว่าจะเข้าใจเนาะ ขออนุญาตเงียบๆสักพักนะครับพอดีจะตั้งใจเล่นนะแล้วก็จะคอยฟังเสียงด้วยนะ อ่าเพื่อนลืมลืมวางกับดักละอ่ะเนี่ยกับดักเพื่อนก็ฆาตกรมาเหยียบเมื่อน่าจะสะดุดล้มมาเลย นู่นนู่นเห็นเห็นไหมเห็นไหมอยู่นู่นอยู่นู่นอยู่นู่น เอ๊ะไม่โดนไม่โดน เอ๊ะโอ้โหไม่โดนไม่โดนไม่โดน อ่ะโดนไปอีกรอบหนึ่ง เออเออจะตาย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  โหติดพิษขั้นสองแล้วก็เกรชขั้นสองนะครับเกือบแตกอุ้ยเรียบร้อย เรียบร้อยเออแตก อือหือ สุดยอด ต่อไปเล่นตัวอะไรดีว่า มีอีลอตมีแชนส์มีดูบินแมนมีสเกตลี่ อืม อยากลองเล่น noob ดูอะเล่น noob หน่อยก็ได้ นะครับ อ่ะไม่มี skin ด้วยอะไหนลองซื้อซิมเผื่อมี skin noob ที่มันขายนะครับ Inverted Trap มีอะไรบ้างเนี่ยลูคัสมี noob cosplay for sec เอ้ยนี้ token Bloxy Retro Spiders Cardi Fancy เขายังไม่ใส่ก็แล้วกันเนาะนะครับ นะครับ เสียงก็อาจจะเปลี่ยนนะพอดีเจ็บคอนิดหน่อยนะครับ ก็เอ้ย ลืมบอกเลยกิจกรรมคลิปหน้านะครับผมจะแจก Robux นั่นเองนะ ก็อย่างแรกนะครับทุกท่านผู้ชมเนี่ยต้องมีสิ่งที่เรียกว่า Gamepass นะโอ้โหอันนี้โคตรสำคัญเลย Gamepass นะครับเป็นสิ่งที่เราเนี่ย พอมีแล้วเราแล้วคนอื่นเขาจะมาซื้อ Gamepass หรือว่า donate ให้เราได้ก็คือเราจะได้ Robux นะครับอ่ะอย่างที่สองก็คือต้องกดไลค์กด sub นะครับแล้วก็พิมพ์ username ของคุณไว้ในคอมเมนต์นะฮะ ผมเป็นคนที่ผมจะเช็คได้นะถ้าเกิดใครกด sub หรือเปล่านะครับผมเช็คได้หมดนะ แล้วก็นอกจากนั้นนะครับผมก็จะเข้าไป donate ภายในคลิปหน้านะ แต่ว่ารู้ไว้ก่อนนะครับว่า Robux อ่ะไม่ได้เข้าบัญชีคุณทันทีนะ ผมผมแจ้งไว้ตรงนี้ก่อน Robux ไม่ได้เข้าบัญชีคุณทันที คุณต้องรอทั้งหมดเจ็ดวันนะครับถึง Robux จะเข้าก็ขอให้เข้าใจกันด้วยนะ อย่าแบบ เอ๊ะอย่าอย่ามาบอกผมว่าเฮ้ยทำไมพี่ทำไม Robux พี่พี่ donate ผมแล้ว Robux ไม่เข้าอย่างงู้นอย่างนี้ อันนี้ผมต้องแจ้งไว้ก่อนนะว่า donate แล้วไม่ได้เข้าทันทีมันต้องคุณต้องรอทั้งหมดเจ็ดวัน มันถึงจะเข้านะครับ แต่ว่าถึงคุณทำทุกอย่างหมดแล้วแต่ว่าถ้าเกิดคุณไม่มี Gamepass อันอันนี้คือผมก็ช่วยไม่ได้เหมือนกันนะ นะครับ เพราะว่านานๆทีผมก็จะแจกนะครับ เดี๋ยวก็จะสุ่มผู้โชคดีมาสักสามสี่ถึงห้าคนอ่ะสักห้าคนก็ได้ นะครับก็จะแจกคนละประมาณห้าไอคนละสิบ Robux นะก็แจกแจกเล็กๆน้อยๆไปซื้อเสื้อใส่กันได้นะครับมาเล่นตาสุดท้ายกันนะครับอ้าว เอ๊ะทำไมฆาตกรมันเก่งจังวะ ไอ้ดูส่องมันสิ ขออนุญาตส่องฆาตกรสักแป๊บหนึ่งนะครับ คนนี้เล่นเก่งอยู่นะ ว่าเป็นเล่น นะครับขนาด skin เขายังแบบเขายังจ่ายอ่ะโหเขาน่าจะถนัดน่าดูนะครับ เออแล้วก็ใคร ใครอยากให้เล่นแบบอันนู้นอันนี้แบบบอกมาได้นะเดี๋ยวผมจะลองมาคิดดูอีกรอบนะครับ เออแล้วก็ขอโทษที่ลงคลิปช้านะครับโดยช่วงนี้ก็ต้องช้ากว่าเดิมนะเพราะว่าเปิดเทอมแล้วใกล้ใกล้เปิดเทอมแล้วเนี่ย เนาะก็หวังว่ายอดวิวจะได้หนึ่งพัน up นะครับก็ถ้าได้งั้นก็โคตรดีใจเลย จริงๆนะเนี่ย เนาะเออ นะเดี๋ยวรอก่อน ถ้า สามสองโอเคชนะ โหรอดรอดชีวิตคนเดียวด้วยสุดยอด เกือบแตกไว้นะเมื่อกี้ หมายถึงเกือบเกือบตายนะไม่ใช่ไม่ไม่ไม่ใช่แตกไม่ใช่แตกนะ นะเดี๋ยวเริ่มตาสุดท้ายกันนะครับ ผมขออนุญาตไม่เต้นนะพอดีมันเผื่อมันมีเสียงเข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นโต๊ะที่แบบทุกคนเวลาแบบถ้าเกิดผู้รอดชีวิตเขาก็จะมาตรงนี้เนาะ ส่วนนี้เป็นผู้เล่น Forsaken ที่เก่งที่สุดนะครับแอดมินเขาเอามาวางไว้ตรงนี้นะเนี่ยถ้าเกิดเราขุดคุย I'm the greatest Forsaken safe player I'm ลงแบบเกมโด ครับก็ประมาณนี้เนาะมาต่อไป เจสันเช่นเคย มาตาสุดท้ายเล่นเป็นนูบนะครับ ก็ noob จะมีเป็น สเก็ตสกิน poison ก็คือทำให้ noob เนี่ย เอ่อ ยังไง Ghost Brush นี่ไม่เคยใช้นะ ไม่เคยใช้ แต่ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวลองใช้ดูหน่อยก็ได้ ถ้าเกิดผมรอดนะ ถ้าเกิดผมรอด อ่ะ อันนี้ Bloxy Cola ก็คือทำให้ตัวเนี่ย อ่า พูดยังไงดีอะ วิ่งเร็วขึ้น สเก็ตสกิน potion ก็คือทำให้ตัวเนี่ยอึดขึ้น แต่ว่าจะเดินช้านะฮะ อันนี้ อันนี้ อ่ะ เสร็จ อ่ะ ต่อไป มันมีตัวไม้ใกล้วะ ต้องเช็คก่อน มันทำอะไรกันวะน่ะ เออ พวกนี้มันเล่นไม่ เล่นไม่ดี มาตรงมาต่อกันเลยแถวนี้ไม่ไม่ดีเลย เซิร์ฟนี้อย่าเถื่อนนะ อย่า อย่า อย่าเข้ามาเซิร์ฟนี้นะ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด ขอโทษที่มีเสียงรบกวนเล็กน้อยนะครับ อ่ะเสร็จพอดีอ่ะถ้าเพื่อนทำไวมาก เซิร์ฟนี้ค่อนข้างทำไวนะแต่ว่าตาก่อนๆนี่ไม่ทำกันเลย อ่ะมาเดี๋ยวผมกินไอสกินไอสกินให้หน่อยก็ได้อ่ะไอสกินสกินก็คือ เราเนี่ยจะเดินช้ามากๆนะแต่ว่าเลือดเราเนี่ยจะอึดนะครับ ก็คือทำให้เลือดเนี่ยอึด แล้วก็ฆาตกรโจมตีไม่ได้นะครับ แต่ว่ามีผลแค่ ว่าจะสักสิบหรือหกวินี่แหละนะครับ Ghost Brush อ่ะกินเลยก็ได้ งำงำงำ ก็คือทำให้ตัวเราเนี่ยฮะว่องลองหนนั่นเองนะ แล้วก็ undetectable ก็คือ ทำให้ตัวเรานะฮะ ก็คือตรวจจับไม่ได้นะ อ่ะพูดง่ายๆตรวจจับไม่ได้ อ่ะตอนนี้ติดฐานะเลือดออก แล้วก็แป๊บเดียวก็หายนะ Bloxy Cola กินหน่อย อันนี้มัน skill นะ ไม่ไม่ไม่ใช่หาหาใน speed speed หนึ่งเนาะ นับ speed หนึ่งอันนี้เป็น speed หนึ่งนะ เป็น speed ที่เป็นแบบเวอร์ชันปกตินะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็นเวอร์ชันที่แบบเนี่ยเราหาตามพวกแบบตาม map อย่างเงี้ย มันจะเป็น speed สองนะครับ แต่ว่าอันนี้มันอันนี้เป็น skill ไง มันก็เลยเป็น speed หนึ่งไม่เป็นไรหรอก มันก็ปกติดีอะไม่งั้นมันจะ ถ้าเกิดเป็น speed สองนะคู่มันจะ โอ พี ไปเนาะ อืม ใช้หนีอะไรพูดง่ายๆนะครับ ก็ประมาณนี้แหละ Ghost Burger กินเลยกันนะ อ่ะ ไม่ไม่ทัน ชนะด้วย อ่ะ มาก็ขออนุญาตปิดคลิปเลยก็แล้วกันนะครับ ก็ เจอกันนะทุกคน See ya.